อ่าโอเค อ่าเสียงพากย์เนาะแนะนำตัวพี่ก็ เอาเป็นอย่างนี้กันเอาเป็นเหมือนในรายการเลยนะเป็นเป็นเป็นแก๊กเหมือนในรายการเลยกันสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการของน้องคิมนะครับวันนี้ผมพงษ์ธนิตชมพูนะครับเป็นอ่าทั้ง creator ทั้งเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นผู้บรรยายในรายการ โทรทัศน์มากมายประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับผม อ่านี่กันสมมติเป็นรายการ หลานปู่กู้อีจู้สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการหลานปู่กู้อีจู้มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีคู่ปู่หลานหรือคุณยายคุณหลานท่านไหนมาทำภารกิจกับคุณปัญญาของเราถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหลานปู่กู้อีจู้กันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือผู้ที่พากย์สาร ผู้ที่พากย์สารสำหรับตอนนี้เราจะพาไปรู้จักกับแง่มุมชีวิต รวมไปถึงในแง่คิดของการทำงานพากย์เสียงเกมโชว์ของบุคคลที่เราคุ้นเสียงกันประจำอยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์ผ่านงานหลักๆ รายการเกมโชว์เด็ดๆของ Workpoint แขกรับเชิญผู้ที่ใช้การสื่อสารผ่านเสียงพากย์ของเขา คุณโม พงษ์ธนิตชมพู เรื่องราวในชีวิตและแง่คิดในการทำงานของเขาจะเป็นเช่นไร ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของการเป็นนักพากย์เสียงบรรยายรายการเนี่ย <laughs> มันเริ่มต้นมาจากไหน
เอ่อมันมันมันเริ่มต้นมาจากมันเริ่มต้นมาจากการที่ วันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำรายการที่เป็น demo รายการที่นึกไหมเมื่อก่อนเนี่ยการทำรายการทีวีเนี่ย หลังจากเราคิดที่มันเป็น proposal เป็นเป็นแนวคิดมาแล้ว เราต้องทำการทำ pilot หรือว่าเป็น demo ตัวอย่างรายการเนี่ย วิธีการง่ายที่สุดคนที่คิดคนที่ทำคนที่ไปถ่ายเหมือนคิมทำรายการเหมือน YouTube เนี่ยเราเป็นคนคิดเองไปถ่ายเองคิดเองว่าต้องเล่าอะไรยังไงเนี่ยในในการทำเทปตัวอย่าง มันก็จะเป็นครีเอทีฟหรือเป็นโปรดิวเซอร์แบบเรานี่แหละ ที่จะต้องไปถ่ายเสร็จมาตัดต่อ ตัดต่อเสร็จก็ต้องอยากจะมีเสียงพากย์ตรงไหนเล่าให้คนดูฟังแบบไหนยังไงในการที่เราจะเอาไปขายให้พี่ตาก็ดีหรือพี่จิกก็ดีในการดูอ่ะเราก็เริ่มต้นจากการที่เราไปถ่ายเสร็จตัดต่อเสร็จแล้วก็อะไรพี่ก็บรรยายเองนี่แหละ เอาละครับไปดูกันครับว่าตรงนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะไปดูกันครับว่าเกมนี้จะสามารถสร้างเงินรางวัลให้กับคนนี้ได้หรือเปล่ามาดูกันครับว่าบรรยากาศอย่างนี้สุดท้ายแล้วจะออกมาชนะหรือว่าแพ้น้ำตาจะเกิดขึ้นหรือไม่ใครจะต้องสูญเสียมันก็คือการที่เราลองทำ demo แล้วก็พากย์เสียงไปในบรรยายนั้นในการเล่าตัวเทปที่เป็นเทปตัวอย่าง และตัวนี้แหละมันเป็นจุดเริ่มต้นตรงที่พี่ก็ต้องเอาเทปเนี้ยไปให้กับผู้ใหญ่ดู ว่ารายการที่เราคิดมาใช่ไหมที่ลองถ่ายมามันเป็นยังไง อ่ะตัวรายการก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาดูแล้วเออเฮ้ยคอนเทนต์มันโอเคนะ การเล่าเรื่องแบบนี้มันดีนะอ่าเกมโชว์แบบนี้กติกาแบบนี้มันดีนะควรจะแก้ไขอะไรยังไงไหมปรับตรงไหนไหมการดูคอนเทนต์ก็ส่วนหนึ่ง แต่เผอิญว่าไอเสียงที่เล่าเรื่องไปนั้นน่ะ พี่จิกแกก็บอกว่าพี่จิกประภาสแกก็บอกว่า เฮ้ยเสียงมันได้นี่หว่า เอ้ยเสียงมันเล่าประมาณอย่างนี้เนื้อน้ำเสียงมันได้นะคนที่น้ำเสียงที่ฟังแล้วดูไม่รำคาญหูอ่ะเหมือนเล่าอยู่ในเทปแล้วรู้สึกว่าเออบางคนมันมาพากย์หรือมาบรรยายมันจะมีไงกิมที่บางคนน้ำเสียงก็อาจจะดูฟังแล้วน่ารำคาญนิดนึงอาจจะงุ้งงิ้งหรือแหลมหรือมีโทนอะไรที่มันรู้สึกว่าอยู่ในทีวีแล้วเนี่ย มันมันไม่น่าฟังคนที่ทำทีวีประสบการณ์มาเยอะๆเหมือนพี่ตาพี่จิตเนี่ยเขาก็จะฟังเขาก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยน้ำเสียงประมาณนี้ได้เว้ยอยู่ในทีวีได้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นวันนั้นแหละตั้งแต่วันนั้นแหละที่พี่ทำเป็นพวก demo รายการมันก็เลยกลายเป็นว่าพอพี่ต้องขึ้นรายการเหล่านี้ที่พี่คิดไว้พี่ต้องบรรยายเองอ่านเองเพราะอะไรเพราะมันเป็นความเข้าใจของเราเองว่ารายการนี้มันต้องเล่าอะไรมันควรจะต้องเขียนสคริปต์ในการบิวผู้ชมไปในทางไหนใช่ไหมบิวอะไรยังไงดีเนี่ยแหละมันก็ต่อยอดทำให้ รายการที่พี่ทำเองทั้งหลายพี่ก็จะเข้าใจมันเองแล้วพี่ก็จะบรรยายมันไปเองถูกป่ะบรรยายจนครบเล่าจนครบว่าเออเดี๋ยวช่วงหน้านะพักเบรกแป๊บเดียวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะทำได้ไม่ได้อะไรไงเนี่ยพี่ก็จะพี่ก็จะทำไปพี่ก็จะเล่าเรื่องตัวรายการพี่ไป ทีนี้มันก็กลายเป็นอะไรมันก็กลายเป็น รายการอื่นๆเขาก็ต้องการให้มีคนมามาพูดอย่างเงี้ยเหมือนกันเขาก็ต้องเขียนมาแล้วเขาก็ต้องการให้เราอะ มาคอยบรรยายมาเล่าแบบเนี้ยเพราะว่าในเมื่อมันมีมันมีเขาเรียกมันมีไอคอนของเสียงใน Workpoint ขึ้นมาละ เขาก็อยากให้มันเป็นในเนื้อทิศทางเดียวกัน คิมก็จะสังเกตในยุคนั้นก็แทบจะเป็น ใช้วันเดียวเจ็ดวันเมื่อจันทร์ถึงอาทิตย์อะ รายการ Workpoint ไม่มีวันไหนที่ไม่มีในยุคที่ยังไม่เป็นช่องนะ แม้กระทั่งเป็นยุคที่ที่เป็นผู้ผลิตเองอะเราจะสังเกตว่าช่องสาม ห้า เจ็ด เก้าทุกอย่างมีรายการ Workpoint หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยถ้าไปเปิดดูในช่วงนี้ดีเสียงพี่ในทีวีทุกวัน
อืมใช่
ถูกไหมอยู่ในทุกวันก็เป็นก็เนี่ยเริ่มเริ่มต้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นมาแบบนี้คิมอา
ใครคือเป็นแรง่บันดาลใจ
จริงๆแล้วไอ้ข้อนี้เหมือนที่พี่เล่าเมื่อกี้นะมันพี่ไม่ได้มี แรงบันดาลใจหรือว่าไม่ได้มี อ่า เขาเรียกอะไรไม่ได้มีความฝันว่าเราอยากมาพากย์เสียงเลยหรอกแต่มันเป็นความบังเอิญเนี่ยอ่าเป็นความบังเอิญที่เราก็มาเห็นว่าอ๋อไอ้ความบังเอิญนี่มันนำพามาซึ่งการที่ต้องมารับงานตรงนี้ด้วยแล้วพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ลำบาก เฮ้ยทำรายการก็ต้องทำแล้วยังต้องมาอ่านเสียงอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นความลำบากอะไรแต่มันกลับกลายเป็นในยุคที่เราทำทีวีมันกลับกลายเป็นความสนุก เพราะว่าคนที่ต้องการที่จะมาพูดให้คนฟังเนี่ย มันก็คงไม่มีอะไรดีเกินไปกว่าการที่เราเข้าใจมันไว้คุณเราเข้าใจมันว่าเราต้องการจะพูดอะไร เราต้องการจะเล่าบรรยายใน วี ที อาร์ เนี่ยที่เล่าถึงสิ่งของอย่างเช่นกล่องดำเนี่ย สิ่งนี้นะมันเป็นแบบสมมติว่ามันเป็น อ่าชานมจากประเทศแบบรัสเซีย ชงโดยคนนั้นคนนี้แล้วมันมีความแปลกยังไงน่ากินอะไรยังไงนู่นนี่นั่นเนี่ยไอคอนเทนต์ส่วนหนึ่งที่ก็อยากจะบอกคนดูว่ามันเจ๋งเว้ยไอชาแก้วเนี้ยมันมาจากประเทศนู้นนี่นั่นมันมีแก้วเดียวในโลกเนี่ยไอเราเองทำรายการเราก็อยากจะเล่าแบบนั้นแหละว่ามันคือสุดยอดของการชงชามันคือที่สุด เราต้องมานั่งเขียนให้คนอื่นมาพูดอีกมันก็สู้กับเราที่เราไปทำคอนเทนต์อยู่แล้วไม่ได้เพราะเราอ่านแล้วไงว่าอันเนี้ยฉันจะมาออกรายการวันนี้เราจะให้พี่ตาเอาคนให้คนมาเล่นว่ามันว้าวยังไงเราก็แค่ใส่สิ่งนั้นเข้าไปในเสียงมันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ไม่ได้มีความฝันว่าพี่ต้อง มีแรงบันดาลใจหรือมีใครเป็นไอเป็นเป็นเหมือนเป็นอะไรเป็นไอดอลว่าจะต้องบรรยายมันเป็นทุกอย่างมันเป็นจากความบังเอิญแล้วก็มันนำพาไปสู่งานที่รู้สึกว่าเราสนุกในการที่เราต้องคิดแล้วก็ต้องทำแค่นั้นเอง
ยังจำงานแรกที่ลงเสียงได้ไหมครับ
ก็ในไอเดียพวกงาน demo แล้วเป็นงาน demo เสร็จปุ๊บ รู้สึกว่ารายการแรกที่พี่ลงก็จะเป็น อัจฉริยะยกบ้าน จำได้ไหมไม่รู้เคยอะไรอ่ะ
จำได้จำได้
อ่าอันนั่นแหละเป็น Family Genius เป็นอันแรกคุณพ่อต้องทำ demo รายการนี้แล้วจากนั้นพี่ก็ทำแล้วก็แล้วก็พากไปเสร็จแล้วก็ต้องมาหลังมันก็ต้องมาพากอัจฉริยะข้ามคืนต่อไงอ่าอย่างพวกอัจฉริยะข้ามคืนเนี่ยถ้าเป็น part แรกๆก็จะเป็นเป็นเป็นพี่อีกท่านหนึ่งเขาพาก part หลังๆก็จะเป็นเราได้อ่ะมันอาจจะด้วยพี่ท่านท่านแรกเขาอาจจะอะไรเวลาในการที่จะมาอ่านในการทำในการทำเทปเนี่ย เวลาอาจจะยุ่งมากเราก็เลยต้องมานั่งสานต่อในการทำหลังจากที่เราพากมาหลายรายการแล้วอันนี้ก็จะเป็นรายการ feel แบบ ค่อนข้างจะมีความเคร่งขรึมเหมือนกันคล้ายๆกล่องดำแต่จะดูซีเรียสกว่าเพราะมันมีความรู้มันมีเรื่องของอ่าการไขรหัสถ้าจำได้นะรายการแบบอาชญาข้ามคืนนี้ก็จะเป็นแบบ มีมีท่อนที่คนมักจะจำเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการบรรยายเรื่องของเครดิตของคนที่มาเล่นอย่างเช่นสมมติคิมมาเล่นอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบสมมติว่าก็จะเป็นแบบ อัจฉริยะหมายเลขหนึ่ง คุณคิมเนี่ย creator ผู้อยู่เบื้องหลังการทำรายการ YouTube มากมายกว่าร้อยรายการอะไรเงี้ยประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเสียงของของอาชญาข้ามคืนประมาณนี้นึกออกไหมทางที่ข้ามคืนนี้มีมาก่อนนะ แต่ว่าก็ไปลดทอนงานของพี่ผู้ใหญ่เขาเพราะว่าเขาก็ยุ่งมากเลยต้องมานั่งคอยอ่านกันโอ้โหเทป แก้ทีสามสี่ห้ารอบมาเปลี่ยนเสียงมีอะไรเงี้ยต้องมาตั้งตามเขาเนี่ยมันอาจจะยุ่งเพราะว่าเพราะว่าคนที่เขาบันทึกเสียงไว้คนแรกอยู่เขา ต้องดูแลหลายหลายรายการเยอะพี่ๆท่านเนี่ยนะครับ
คือเราก็ได้เห็นว่าอย่างเกมโชว์ของ Workpoint อ่ะ
อ่า
มันมี มันมี character ของมันในการพากย์เสียงครับ แล้วทีนี้คือทำงานพากย์เสียงประกอบรายการเกมโชว์ของ
อ่า
Workpoint เนี่ย มันมีจุดเด่นยังไงบ้าง
เอ่อพี่ว่าจุดเด่นเราต้องมองเป็นอย่างนี้ เราต้องมองเป็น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 สองสองลักษณะครับคิมถ้าคิมถามว่าการพากย์เสียงมันก่อให้เกิดจุดเด่นของรายการหรือเปล่ามันมันมันไม่เชิงอย่างนั้น จุดเด่นของรายการเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดมาจากความเป็น Workpoint มากกว่าใช่ไหมถ้าเราดูรายการคือเป็นเป็นเลยวิธีคิดตัวฉากของเขาก็ทีหรือการถ่ายทำพวกนี้มันผสมผสานมัน blend กันจนเห็นเลยว่าคนดูจะรู้เลยว่านี่รายการ Workpoint เห็นไหมแสดงว่ามันมีเรื่องของหน้าตาของมันมาก่อนกับฟังก์ชัน format มันเนี่ยฟอร์มมันต่างๆเนี่ยมันมันตัวเนี้ยมันเป็นตัวล้อล้อที่ทำให้เกิด character ของรายการ Workpoint มามากกว่าส่วนเสียงเนี่ยมันเป็นพลังเสริมพี่ว่านะ พอเราฟังมากขึ้นและทุกรายการมันใช้เสียงแบบนี้ไปเรื่อยๆมากขึ้นมันก็กลายประกอบกลายเป็น character ว่าเฮ้ยนี่รายการ Workpoint แม้กระทั่งตอนพี่ออกมาทำเองอะถ้าคนไม่รู้ใช่ไหม Davinci นี่ก็คิดว่าเฮ้ยรายการ Workpoint ป่ะถูกไหมคนก็จะคิดเนี่ยรายการอะไรก็ตามที่ทำทั้งหมดอะ มันรายการ Workpoint เพราะเสียงมันจะมักจะไปบังคับอารมณ์ให้คนรู้สึกเพราะมันอยู่ในทีวีแบบนั้นมานาน พร้อมทั้งวิธีการทำงานตัวรายการเองก็ดีเราก็ทำรายการเกมโชว์มาเยอะเพราะฉะนั้นในตัวเขาเรียกลายเซ็นของรายการ character รายการมันก็อาจจะยังมีความเป็น Work อยู่ผสมผสานกันไปแต่ก็ก็ไม่มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ามันจะทำ มันจะทำให้ ไม่รู้สึกว่าเป็น Workpoint หรือเปล่าถ้าพี่ไปอ่าน ในรายการที่มันลักษณะหน้าตามันไม่ใช่เป็นรายการ Workpoint อ่ะสมมติเป็นเกมโชว์ที่เป็นอีกแบบนึงเลยแต่เป็นเสียงพี่บรรยายบางคนก็ยังคิดอยู่เป็น Work อยู่เพราะเสียงมันมันติดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่ามันเป็นเออมันเป็นภาพจำจาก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 อดีตแต่ก่อนที่มันจะสร้าง
เขาเรียกว่าภาพจำ
character นั้นอ่ะมันคือความเป็นรายการของ Work เขาเป็น character มาก่อนอยู่แล้วเราแค่เป็นส่วนผสมที่ทำให้มันเป็นภาพจำนั้นอ่าใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยวันนี้รายการของ
อืม
Work ไม่ได้เป็นเสียงพี่ แต่ถ้าไปอยู่ตรงไหนก็คนก็ยังเห็นอยู่ว่าที่น่าจะรายการ Workpoint เพราะแนวคิดวิธีการของเขาเรื่องของแสงสีฉากใช่ไหมการเล่าเรื่องมันมี signature มันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอืม
อืม
ครับ
แต่ละรายการเกมโชว์เนี่ย อ่ามอบประสบการณ์งานพากย์อะไรให้กับตัวเราเองบ้าง
อืมประสบการณ์งานพากย์เหรอพี่ว่า พอเราทำไปเรื่อยประสบการณ์ของเรามันก็มีมันก็มีมากขึ้นจากการที่เราใช้เสียงในการบรรยายนะ พี่ว่าประสบการณ์ที่ได้มันเป็นเรื่องของการที่เราสามารถต่อยอดไปสู่งานนั้นอื่น มากกว่าอาทิเช่นเราจากการที่เราเคยพากย์แต่ในรายการทีวีเราก็เริ่มมีงานพวกเกี่ยวกับการพากย์พวกสปอตโฆษณาใช่ไหมสินค้าต่างๆกระดาษดับเบิลเอนู่นนั่นที่ก็เคยไปพากย์ดูแต่การพากย์สินค้าก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยกับการบรรยายในทีวีนะแต่ไม่มากยังยังคงเป็นการให้อารมณ์ของสินค้านั้นว่าลูกค้าต้องการที่จะ ให้พากย์ใน mood ไหน สดชื่นมากเลยครับเป็นน้ำอัดลมที่กินแล้วซ่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะบีบมาเราก็ต้องรู้ว่าต้องใช้เสียงให้มันรู้สึกว่า ฟังแล้วมันดูเออสดชื่นเว้ยซ่าเว้ยมันจะมาอ่านนิ่งๆเหมือนบรรยายตอน วี ที อาร์ ของรายการกล่องดำก็ไม่ได้เห็นไหมมันก็มีประสบการณ์ที่จะคอยบอกเราว่าต้องอ่านแบบไหนยังไง
เมื่อป๋อมแปมจับมือกับก๊อตจิมาระเบิดความฮาแบบจัดเต็มใน Davinci
Do you know สุ่มคะ
Yeah สุ่ม
สุ่มสี่สุ่มห้าภาษาอังกฤษคือ random four random five
ตอบว่า ลิ้นสั่น
พร้อมยกขบวนสาวๆ Miss Thailand World ถึง สิบหก ชีวิต ลีลาการถอดรหัสภาพของสาวงามจะเป็นเช่นไร ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ห้าโมงเย็น
คือคำตอบของคนชื่อปัญญา
โปรโมชั่นพิเศษเปิดตัวสินค้าซื้อสองกล่องวันนี้จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเราไม่ขายลดเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทประหยัดไปมากกว่า สามพัน บาทโอ้โหสินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยการ์ตูนผีเล่มละบาทเตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวสุดหลอนที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับกับสองผู้พิสูจน์ความหลอนป๋องเดอะช็อคและแจ็คเดอะโกส
คืนแรกเขาไว้ข้างล่างครับอ่ามันก็มีเสียงเหมือนคนมาบิดลูกบิด
เกลียดผู้หญิงคนนี้ว่ะ ต้องทำยังไงวะโดนต่อว่าโดนเหน็บแนมอย่างเงี้ย
มีนาคมนี้ทางช่อง Workpoint
จุดมุ่งหมายในงานพากย์ของตัวเองในอนาคตอยากพากย์เป็นอะไร หรือว่าอยากจะอะไร
เอ่อจริงๆแล้วตอนนี้พี่ก็พักไปแล้วเนาะทีวีมันก็เหมือนที่บอกอะ พอเราไม่ได้ทำรายการทีวีเองแล้วพี่ก็พักรายการทีวีไปคอนเทนต์ในออนไลน์พี่ก็ไม่ได้ทำ อ่างานงานพวกรายการสักเท่าไหร่นักไปทำเรื่องอื่นทำเรื่องขายของสินค้าต่างๆนานาเนี่ยการได้พากย์เสียงของพี่ก็เหลือแค่ บางงานใน พี พี ที วี ที่ยังเป็นรายการของเพื่อนๆกันช่วยกันอยู่หรือแม้กระทั่งรายการของอ่า รายการของออนไลน์ของเพื่อนๆที่ทำพวก YouTube รายการผีอะไรเงี้ยที่มาช่วยเหลือในการคอยบรรยายคอยอะไรเงี้ยก็มีบ้างเล็กๆน้อยแต่ว่าไม่ได้วางแผนในอนาคตว่าจะต้องไปพากย์อะไรไปทำงานเกี่ยวกับเสียงอะไรเพิ่มขึ้นจะไปเขาเรียกจะไป ทำอาชีพแบบเป็นคนลงเสียงจริงจังในการแบบโอ้โหลงเป็นแบบ รับจ้างลงเสียงจริงจังเป็นเปิดบริษัทเพื่อรับพากย์เสียงอ่านเนี่ยพี่ไม่ได้ทำขนาดนั้นพี่ว่าใช้ว่าเป็นเหมือนแบบ ทำได้เฉพาะงานเพื่อนๆที่รู้จักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันงานพากย์เสียงพี่ก็วางมือไปค่อนข้างเยอะละมันไม่ค่อยมีเวลาด้วยตอนนี้ไปทำเรื่องอื่นเยอะมากแล้วก็เหลือแค่เนี้ยนิดๆหน่อยๆครับของเพื่อนๆพี่ก็ไม่ได้วางแผนว่าอนาคตพี่จะลุยไปในงานทำเสียงในขนาดนั้นพอทีวีเราก็ทีวีเราก็พักแล้วไงพอทีวีเหมือนทุกวันมันก็มันก็ไปอยู่ในออนไลน์หมดละทีวีทุกช่องก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเนาะมันเป็นช่วง sunset มากดังนั้นเมื่อทีวีมัน sunset ตัวเราเองก็เหมือนกันเรื่องงานเสียงต่างๆแล้วก็ sunset ลงไปด้วยแล้วก็เบาบางลง ไม่ได้วางแผนว่าต้องไปทำเรื่องเสียงอะไรในอนาคตครับ
คำถามสุดท้ายคืออยากฝากอะไรถึงบุคคลที่สนใจในงานพากย์เสียงรายการโทรทัศน์
อ่าถ้าเกิดว่าตอนนี้นะ ใครที่มีความสนใจที่จะอยาก เป็นนักพากย์คุณนะ มันค่อนข้างจะเปิดกว้างนะมันไม่ใช่แค่งานพากย์ในรายการโทรทัศน์คุณอาจจะมองข้ามเรื่องของความเป็นโทรทัศน์ไปเลยเพราะทุกวันนี้ทีวีมันแทบจะมันแทบจะไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆหรือว่าง่ายๆมันไม่มันไม่มันสุดทางมาแล้วอะทีวีอะมันจะเป็นงานออนไลน์ซะส่วนใหญ่แล้วเป็นรายการใน YouTube ก็ดี Facebook หรือแม้กระทั่งใน TikTok TikTok อะไรอย่างนี้ยังเกิดรายการเกิดอะไรขึ้นเลย วิธีการอย่างนี้มันง่ายเลยใช่ไหมเหมือนเราบันทึกกันนะถ้าพูดถึงแล้วเราทำรายการกันเรากล้องทุกอย่างก็เล็กลงเป็นมือถือเป็น iPhone ได้ตัวบันทึกเสียงก็ใช้โทรศัพท์อะไรได้หมดเนี่ย ใครอยากทำงานสิ่งเหล่านี้พี่ว่ามันทำได้หมดแล้วตอนนี้ แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นการพากย์เสียงหรือว่าทำอยู่ในทีวีอย่างเดียวแล้วครับมันอยู่ได้ทุกที่เลยดังนั้นใครที่ต้องการทดลองที่จะทำงานในการพากย์เสียงสิ่งสำคัญที่จะฝากก็คือ อ่าถ้าคุณต้องการให้คนจดจำคุณจากน้ำเสียงที่มันเกิดขึ้นแน่นอนคุณก็ต้องมี character ของเสียงมีวิธีการมีวิธีการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวที่จะพูดผ่านน้ำเสียงที่ดูมี character ซึ่งอันเนี้ยบอกยากครับว่าใครจะมี character ของเสียงเป็นแบบไหนยังไงแต่ถ้าคุณต้องการที่จะทำให้คุณจำคนอะไรเงี้ยมันก็ต้องหา จุดขายในการจะพากย์เสียงว่าเช่นมีคำมีประโยคอะไรที่เป็นตัวเองมีอย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดเราพูดถึงแม้กระทั่งบางท่านเนาะอาจจะต้องปรับดัดแต่งเสียงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บิดเบี้ยวมากนะแต่ความหมายอย่างเช่นถ้าถ้าใครได้ติดตามอย่างเช่นอ่าขอบสนามเนาะน้องเบลน้องเบลเขาก็จะมีวิธีการพากย์คลิปฟุตบอลอะไรสไตล์ของเขาเขาสร้าง character ในการอ่านแล้วคนก็จดจำได้เช่นเดียวกันวันนี้ก็ต้องมากำหนดที่ตัวเราเองว่าเราเป็นคนแบบไหนเราเป็นคนสนุกสนานเป็นคนจริงจังหรือรู้สึกว่าน้ำเสียงเราใครก็บอกว่าน้ำเสียงฟังดูเครียดคุณไหนต้องไปพากย์พวกสารคดีไปทำอะไรหรือเปล่าหา character ของงานที่มันมา match กันเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใครจะทำก็ทำได้แล้วก็มันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้คุณมีชื่อเสียงจากจากการขายเสียงขึ้นมาได้อันนี้ก็ลองแล้วแต่ว่าลองฝากไปดูว่าใครอยากทำมันโอกาสมันเปิดกว้างไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมัครมาเป็นว่าอยากจะเป็นผู้บรรยายในทีวีครับแล้วไปสมัครอยู่ตามช่องต่างไม่จำเป็นเลยคุณทำจากเนื้องานที่มีออนไลน์ก็ได้แต่ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งได้ไปทำทีวีอยากจะพากย์เสียงจะบรรยายก็ลองได้ครับแต่สุดท้ายก็ต้องมาดูกันว่าบริบทของเสียงเรางานที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเข้ากันหรือเปล่าถ้ามันเข้ากันเนี่ยเขาก็เลือกเสียงคุณเท่านั้นเอง
เรียกว่าเป็นแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่มีเรื่องราวชีวิตและแง่คิดในการทำงานที่น่าสนใจ เสียงที่เราคุ้นหูดูรายการแบบคุ้นตา และเป็นอีกหนึ่งภาพจำที่ทำให้เราจำเสียงของเขาได้ในระยะหนึ่งของ Workpoint และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณโมพงษ์ธนิตชมภู แขกรับเชิญผู้ที่พากย์สารสำหรับตอนนี้ สำหรับผู้ที่พากย์สารตอนต่อไป เสียงที่เราคุ้นหูจะเป็นใครติดตามชมกันได้ ทุกวันศุกร์เว้นวันศุกร์เวลา สองทุ่มห้านาทีทาง YouTube at EXTENSIVETH สำหรับใครที่อยากจะติชมเสนอแนะเกี่ยวกับรายการสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่กับผู้ที่พากย์สารตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
การพากย์เสียงก่อให้เกิดจุดเด่นของรายการหรือเปล่ามันมันมันไม่เชิงอย่างนั้น จุดเด่นของรายการเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดมาจากความเป็น Workpoint มากกว่าส่วนเสียงเนี่ยมันเป็นพลังเสริมพอเราฟังมากขึ้นและทุกรายการมันใช้เสียงแบบนี้ไปเรื่อยๆมากขึ้นมันก็ประกอบกลายเป็น character ว่าเฮ้ยเราแค่เป็นส่วนผสมที่ทำให้มันเป็นภาพจำนั้น
อยากให้แนะนำตัวผ่านเสียงที่คุ้นหูหน่อยครับ
แนะแนะนำตัว <laughs> แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะวานัทนะคะ ก็ปัจจุบันก็เป็นนักลงเสียงโฆษณาค่ะ แล้วก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลงอ่าแล้วก็เป็นนักพากย์รวมทุกๆอย่างของศาสตร์การใช้เสียงค่ะ แล้วก็ถ้า เสียงที่คนอาจจะคุ้นหูกันความจริง อืม เอ่อถ้าเป็น ภาคการ์ตูนหน่อยก็อาจจะเป็น มิกกี้เมาส์คลับเฮาส์ทุกวันบ่ายสองโมงทาง Disney Channel อ่าฮะประมาณนี้ค่ะ อะไรอีกอะอยากอยาก ความจริงภาคมาขายขายเกือบหมดทุกอย่างแล้วค่ะ <laughs> ก็จะทำเสียงต่างๆกันไปตามแล้วแต่ที่โฆษณาหรือว่าเอ่อเป้าหมายจุดประสงค์ของ Product นั้นๆที่อยากให้ค่ะ